เปิดรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากคือความหวังฟื้นฟูการท่องเที่ยว อยากได้แต่นักท่องเที่ยวคุณภาพคือความคิดของคนไร้วิสัยทัศน์ อันนี้คือข่าวจากสำนักข่าวชื่อดังของอังกฤษนะครับ ก็คนเขียนก็อยู่ในไทยนั่นแหละ แล้วก็เขาใช้คำว่า backpacker ก็คือนักท่องเที่ยวแบกเป้ แต่ใช้คำว่านักท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งมันก็สื่อคล้ายๆกัน เพราะว่าจะรวมกลุ่มอื่นด้วยถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจำนวนมาก backpacker เนี่ยคือนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักๆกลุ่มหนึ่งเลยที่เคยมาเที่ยวไทยตอนช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด เราบางคนจะเรียกว่าพวกขี้นก คือเขาไม่ได้จนนะ เราจะเห็นภาพว่าแบกเป้ใบโต แล้วก็เขาไม่ได้มาเที่ยวแต่ไทย เขาไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านด้วย ก็คือใช้ไทยเป็นฐาน เรานี้โคตรจะโชคดี ใช้ไทยเป็นฐานเพื่อที่จะบางคนอาจจะไปเสร็จแล้วก็หมดเวลาวีซ่า30 วัน แล้วก็ออกไปประเทศเพื่อนบ้านสักพักหนึ่งแล้วกลับมาไทยใหม่ เพราะว่าเมื่อก่อนจะมีเรียกว่าวีซ่ารัน คือเราไม่สามารถต่อวีซ่าแบบเหมือนตอนนี้คือปิดเพราะโควิดอยู่เขาก็ให้ต่อวีซ่า แต่เมื่อก่อนคือจะต่อวีซ่าคือต้องออกชายแดนก่อน แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ รู้สึกจะทำได้ปีละ2รอบ คือพวกนี้เขาต้องทำแบบนี้ แล้วเราก็ไปดูถูกเขาอีก จริงๆเขาไม่ได้ไม่มีตังค์เขามี แต่ด้วยสไตล์การท่องเที่ยวที่เดินทางอ่ะเปลี่ยนที่ไปเรื่อย ฉะนั้นก็ต้องการความคล่องตัว เลยเป็นที่มาของการแบกเป้ แล้วก็เป็นเทรนด์ด้วยฉะนั้นเขาไม่ได้จน อาจจะพยายามใช้เงินอย่างคุ้มค่า ทีนี้ที่อ๊อฟบอกว่าความคิดที่อยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยเป็นความคิดของคนไร้วิสัยทัศน์ เหมือนกันนึกถึงอดีตเนี่ยก็คือพวกนั่งกินนอนกินเอาแต่เก็บค่าผ่านทาง ไม่ได้ทำอะไรอ่ะคือประเทศนี้ตั้งอยู่ใน location ที่ดีมาก ใช่ไหมอยู่ตรงกลางเลยใครจะไปใครจะมาผ่านฉันตลอด ฉะนั้นด้วยความโชคดีตรงนั้นก็เลยเกิดความขี้เกียจอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ก็เลยคิดจะเก็บแต่ส่วยค่าผ่านทางอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้คิดมีแนวโน้มที่จะอยากพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้น ฉะนั้น มุกนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยได้นำเสนอมาตั้งแต่น่าจะก่อนโควิดแล้วมั้ง คือก่อนโควิดเรามีนักท่องเที่ยว40 ล้าน แล้วก็เขามองว่ามันเยอะเกินไป เราจัดการไม่ไหว จริงๆแล้วคือเราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้พัฒนาอะไร คนอยากมาเราเยอะเอง แล้วเราก็เกิดไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเกิดความขี้เกียจในการต้องทำอะไรเยอะแยะขึ้นมา ก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาคนน้อยๆ แต่ว่าจ่ายเยอะๆดีกว่า ฉะนั้นเราพยายามจะละเลย พอโควิดนี้มาได้จังหวะพอดี พยายามจะละเลยจำนวนคนเยอะๆ บอกว่าเราจะพยายามหาพวกคนที่อยู่ยาวมาเกษียณ มาใช้จ่ายเงินเยอะๆ มาซื้อคอนโดเนี่ยคือมุกเล่นง่ายของเรา คือก็ไม่ได้ผิดอะไรคนกลุ่มนี้เขาก็มาอยู่แล้ว คือคุณไม่ทำอะไรเขาก็มาอยู่แล้ว เอาเป็นว่าในความคิดของเราคือมันเหมือนแบบเราจะทิ้งอันที่ส่วนที่มันยุ่งยากไป แล้วยอมลดรายได้ตัวเองให้เหลือน้อยลงเพราะจะได้สบายขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาพูดถึงว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวแบกเป้เนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ฉะนั้นบทความนี้ก็มาจาก ชาวต่างชาติที่อยู่เชียงใหม่ แล้วทีนี้พอมาโควิดปุ๊บเนี่ยการเข้าไทยก็ค่อนข้างยุ่งยากแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูง เพิ่งจะดีขึ้นช่วง Test and Go แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายและมีความเสี่ยงเรื่องถ้าตรวจเป็นบวกแล้วต้องส่ง Hospital หรืออะไรอีกซึ่งเขาจะต้องเสียเงินเยอะแยะฉะนั้นยังไงชาวแบกเป้ก็จะมาไทยน้อยลง เอาเป็นว่าส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็มาทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยเขาไม่ได้มาเอาเงินมาผ่านเล่นแล้วก็นั่งนั่งนั่งนอนนอนเที่ยวไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเขาก็ต้องการสถานที่ที่ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายๆมีสาธารณูปโภคครบถ้วนเชียงใหม่ก็คือเหมาะสมแต่ในเมื่อการเข้าไทยมายากฉะนั้นการเข้าเชียงใหม่เข้าโดยตรงก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าต้องเป็นเที่ยวบินตรงห้ามต่อเครื่องในไทยเลยฉะนั้นจะบินตรงมาเชียงใหม่ตั้งแต่แรกก็ยากแล้วก็เลยมีประเทศคู่แข่งนะครับอย่างจอร์เจียตุรกีหรืออื่นๆที่เขาราคาถูกไม่แพ้เราเขาก็เสนอตัวรับพวกนี้แทนแล้วก็เสียโอกาสอีกตามเคย ครับตอนนี้คือพอมี Test and Go เชียงใหม่ก็กำลังฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆนะครับก่อนหน้านี้มีการบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยเน้นรับคนในประเทศฉะนั้นไม่กระเทือนแต่ความจริงคือเชียงใหม่นี่แหละ ก็พึ่งพาคนต่างชาติเยอะเช่นเดียวกัน เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือต่อให้เราบีบแค่ไหนเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาก็เริ่มกลับมาบ้าง ตอนนี้ก็สถานที่เที่ยวต่างๆในเชียงใหม่นะครับทั้งน้ำตกทั้ง night market ทั้งโฮสเทลต่างๆเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น แต่ยังไงก็สู้เมื่อก่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า ตอนนี้เฉลี่ยเดือนละ 200,000 กว่าคนเท่านั้นจากเมื่อก่อนเดือนละ 2-3 ล้าน ที่เอาพูดเรื่องนักท่องเที่ยวคุณภาพด้วยทั้งที่บทความนี้ไม่ได้บอกก็เพราะว่าการอยากได้นักท่องเที่ยวคุณภาพของเราเนี่ยคือเป็นการที่อยากจะได้แต่กลุ่มคนจ่ายสูงการเข้าประเทศมันมีหลายกลุ่มมาก แต่ว่าเราจะทิ้งกีดกันเขาสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราจะพยายามออกนโยบายที่เน้นให้คนกลุ่มอยากจะรับแต่กลุ่มคนจ่ายหนักเท่านั้น ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย เหมือนกับมีลูกค้าเยอะเกินฉะนั้นต่อไปว่าต้องเป็นลูกค้าใส่ทักซิโดหรือใส่ชุดราตรีเท่านั้นแต่งตัวแพงๆขับรถหรูถึงจะเข้าร้านฉันได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีความจำเป็นเลยเพราะว่าถ้าเราปรับปรุงประเทศปรับปรุงการเดินทางปรับปรุงความสะดวกสะอาดปลอดภัย หรือบริการต่างๆให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ยเดี๋ยวคนเขาก็จะจ่ายเยอะขึ้นเองคือการมีจำนวนคนเข้ามาเยอะเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าสิ่งที่มีความจำกัดก็คือเรื่องของบริการหรือที่พักเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องใช้มนุษย์เป็นคนทำฉะนั้นในเมื่อที่พักหรือบริการมีจำกัดแต่จำนวนคนที่อยากมามันเยอะฉะนั้นเราก็จะสามารถขึ้นราคาได้เป็นนกลไกตามธรรมชาติของตลาดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาเลือกเลยไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่เอาหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเลย คือไทยแลนด์เนี่ยที่เราสงสัยว่าทำไมอยากมาไทยกันนะก็คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของไทยแลนด์ก็คือเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว budget นักท่องเที่ยวที่ต้องการประหยัดงบประมาณเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันยังคงถูกแล้วก็สถานที่พักก็โอเค คือหมายถึงว่าถ้าในแง่มุมของเอกชนน่ะ คนที่ทำเรื่องของที่พักทำบริการต่างๆเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้ว แต่ที่ไม่โอเคก็คือคนที่กลุ่มนโยบายที่ไม่เคยทำอะไรเลย ฉะนั้นถ้าพูดถึงทั้งหลายว่าไม่ได้ทำอะไรนี่คือหมายถึงคนออกนโยบายหรือคนที่มีหน้าที่นะครับ แต่ว่าถ้าเอกชนเนี่ย ยอมรับว่าเขาทำได้ดีมากอยู่แล้ว ก็ตอนนี้คือนักท่องเที่ยวกลุ่ม backpack เริ่มกลับเข้ามา ฉะนั้นโฮสเทลหลายๆแห่งก็เริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาบ้าง เขาก็มีกำลังใจ เขาบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยโฮสเทลแห่งนี้ซึ่งมีบอกชื่อไว้ในนี้อยู่นะ ก็เคยมีลูกค้า 40-60 คนต่อคืน แต่ตอนนี้ได้เหลือประมาณ 10 คนต่อคืน ก็ถือว่าก็ยังดีกว่าปีก่อนๆ เรามีลูกค้าครั้งสุดท้ายก็คือกรกฎาคมปี 20 แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวจนกระทั่งเปิด Test and Go ตอนปี 21 ที่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือ ที่เขาบอกว่าถ้าเราปรับปรุงอะไรต่างๆ แล้วมีคนอยากมาเราเยอะขึ้นเนี่ย แต่ว่าเรื่องของที่พักหรือบริการมีจำกัดใช่ไหมครับ คือเราคงจะมีการเพิ่มนั่นแหละ แต่ว่ามันถ้าคนอยากมาเยอะมันก็จะแบบจำนวนโรงแรมหรืออะไรที่เพิ่มขึ้นมันก็จะไม่ทันกับจำนวนคนที่อยากเข้ามาใช่ไหมก็ไม่เห็นเป็นไร แต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือเหมือนกับว่า มีมาตรการกีดกันสารพัดทำให้ต่อให้ตอนนี้มี Test and Go มีคนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นบ้าง แต่ว่าจำนวนคนยังคงน้อย แล้วก็โรงแรมต่างๆก็จะเริ่มตายไป เริ่มปิดตัวไป ก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนไปลดไอ้ supply ลงเองโดยอัตโนมัติ มันควรจะเป็นว่าโรงแรมเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้น แต่ว่าเพิ่มไม่ทันกับจำนวนลูกค้า อันนี้ถึงจะดี แต่นี่โรงแรมจำนวนลดลง ลูกค้าก็น้อยลงด้วย ถ้าเป็นสถานการณ์โลกที่มันช่วยไม่ได้จริงๆมันก็โอเค แต่นี่คือเป็นเพราะว่ามาตรการของในประเทศเอง อย่างโฮสเทลในข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาค่อนข้างโชคดี เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเองเกือบ 80% ของพวกสถานที่ของเขา แต่ว่าคู่แข่งต่างๆเนี่ย ทยอยปิดตัวลงไปเป็นจำนวนมาก เพราะว่าไม่สามารถแบกรับกับภาระค่าเช่าได้ เป็นเจ้าของเองคือยังไง คือก็เหมือนกับเราปล่อยเช่าคอนโดครับ ถ้าเป็นของที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ หรือว่าเราจ่ายเงินสดทั้งหมดซื้อเองเลย เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องของต้องมาผ่อนจ่ายรายเดือนปัญหาดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีลูกค้าเข้ามาก็ไม่เป็นไรห้องก็ปล่อยไว้อย่างนั้น เราไม่ได้ต้องจ่ายอะไรนี่ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีกู้ธนาคารมา แล้วก็ลูกค้าก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องจ่ายธนาคารทุกเดือน ดอกเบี้ยต้องจ่ายทุกเดือน มันก็ไม่ไหวไง ฉะนั้นรายนี้เขาโชคดีเขาเป็นเจ้าของเองอยู่แล้ว แต่ว่าพวกคู่แข่งที่จะต้องเช่าต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนเขาไม่ไหวเขาก็ปิดกันไป ตอนนี้มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นกว่าปีก่อนก็จริง แต่ว่ามันยังเทียบไม่ได้กับช่วงก่อนโควิดเลย คำพูดนี้มาจากไกด์ทัวร์แล้วก็คนที่ขับรถรับนักท่องเที่ยวด้วย ก่อนโควิดเนี่ยเขาเคยมีลูกค้า หลายคนเลย แล้วก็มีลูกค้าทุกวัน แต่ตอนนี้เขามีลูกค้าแค่ 2-3 รายต่อสัปดาห์ แล้วก็จำนวนมากก็เป็นลูกค้าในประเทศ ก็ถ้าลูกค้าในประเทศส่วนใหญ่เขาก็จ่ายน้อยกว่าต่างชาติอยู่แล้วอะ แล้วก็ช่วงที่มีโควิดแบบกำลังพุ่งเนี่ยเขาไม่มีลูกค้าเลยแล้วก็จำใจที่จะต้องกลับไปทำงานโรงสีข้าวของครอบครัว เอาพูดจริงๆนะคนไทยเนี่ย ชอบทำงานบริการ มันคงอยู่ใน DNA ของเราหรือยังไงละมั้ง ชอบทำงานบริการไอ้ที่เห็นขายของออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นความถนัดจาก DNA ของเราถ้าไม่นับเรื่องของเกษตรซึ่งเขาทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นอกจากเกษตรแล้วก็คือเรื่องของงานบริการ แต่กฎระเบียบตอนนี้คือกำลังฆ่างานบริการ จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวในเดือนกุมภาพันธ์มีเพียง 204,000 คนในขณะที่เดือนมกราคมซึ่งตอนนั้นยกเลิก Test and Go อยู่และมีโอมิครอนระบาดด้วยก็มี 130,000 กว่าคนที่เข้ามาก็คือเป็นคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนั่นแหละ ในขณะที่เดือนธันวาคมมี 230,000 คน 11 เดือนก่อนหน้านั้น ก็คือมกราถึงพฤศจิกายนของปีที่แล้วรวมๆกันแล้วยังน้อยกว่า 200,000 ฉะนั้นปีที่แล้วทั้งปีมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยแค่ 430,000 คนเท่านั้น ส่วนปีนี้ถึงจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้เทียบได้กับก่อนโควิดเลยฉะนั้นมกรา 130,000 กุมภา 200,000 ก็ 300,000 กว่าใน2เดือนฉะนั้นปีหนึ่งก็คง ไม่ถึง2ล้าน จาก40ล้านที่เคยได้ก่อนโควิด ข่าวนี้ก็มีตัวเลขมาอีกตกลงมันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเป็นรายได้ถึง 21.9% ของรายได้ทั้งหมดของ GDP ของประเทศเลยนะถึงขนาดนี้แล้วน่าจะเรียกได้ว่าเป็นก้อนใหญ่ที่สุดแล้วนะ แต่เรายังทำกันแบบนี้ ครับที่เราต้องมาพูดนักพูดหนาเกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่ามันสำคัญขนาดนี้นี่ไงคนไทยชอบทำงานบริการแล้วก็การท่องเที่ยวเป็นรายได้ก้อนหลักของประเทศ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเห็นสัญลักษณ์ของการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแต่ว่ามาตรการเนี่ยไม่มีความแน่นอนเปลี่ยนบ่อยมากฉะนั้นก็ไม่แน่ตอนนี้ถึงจะเห็นการฟื้นตัว แต่ก็อาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้เพราะว่ากังวลโควิดกันมาก หมายถึงคนจัดการประเทศเนี่ย ก็พร้อมจะเปลี่ยนมาตรการได้อีกเสมอถ้ามีการแพร่ระบาดของโควิด อันนี้อาจจะไม่ได้อ่านย่อหน้านี้ทั้งหมดแต่ก็จะสื่อความในเชิงว่าความไม่แน่ไม่นอนของไทย มันอยู่ที่การเปลี่ยนกฎระเบียบบ่อยๆของคนจัดการประเทศทุกคนจะเข้าประเทศต้องทำขั้นตอนมากมายทั้งขอ Thailand Pass ซึ่งถ้าจะเข้า Test and Go ก็จะต้องฉีดวัคซีนซื้อประกันต้องจองโรงแรมแล้วก็จองตรวจโควิดในคืนแรกซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงคือมันสูงตรงทั้งตรวจโควิดตอนหลังเข้าใช่ไหมไม่รู้จะแพงอะไรกันนักกันหนา น่าจะ 2-3 พันเลยด้วยซ้ำแล้วต้องตรวจโควิดก่อนมาก็รวมแล้วเฉพาะตรวจโควิดก่อนมากับหลังมาก็ฟาดไปเยอะแล้วฉะนั้นถ้าเราคิดจะแข่งกับประเทศอื่นเรื่องของ อยากให้มี backpacker มาอยู่หรือคนที่มา workation อยู่ยาวๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเสียเปรียบเขาแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ให้ทำอะไรเยอะเท่าเราเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่าง Cambodia ถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วก็คือเหลือแค่ตรวจ rapid test ตอนขาเข้าแล้วก็ไปไหนก็ได้เนี่ยทำไมเขาถึงคิดได้ล่ะ ครับแล้วก็สุดท้ายคือสิ่งที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวอยากจะเห็นก็คือแค่ว่าเนี่ยตามประโยคสุดท้ายฉันอยากจะเห็นว่ามาตรการเหลือแค่เมื่อคุณเดินทางมาถึงสนามบินก่อนจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยคุณแค่โชว์ใบฉีดวัคซีนก็จบนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ ครับแต่ดูเหมือนไทยแลนด์ก็จะยังอ้างความปลอดภัยของพี่น้องอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งที่ ถ้าเหมือนจะเป็นคนดีใช่ไหมอ้างความปลอดภัยของพี่น้องเป็นห่วงพี่น้องฉะนั้นประเทศเราควรจะเป็นประเทศที่เจริญกว่านี้อย่างมาก เพราะว่าเหมือนคนจัดการประเทศของเราจะเป็นคนดีซะเหลือเกินแต่ว่าคนในประเทศเรายังใช้ชีวิตอย่างลำบากยากแค้น ยังคงยากจนทั้งที่คนจัดการประเทศอ้างว่าเป็นห่วงเป็นใยด้านสุขภาพซะเหลือเกินวงเล็บเป็นห่วงแต่โรคโควิดนะครับแต่ว่าโรคอื่นนั้นที่ยังมีอีกมากมาย แล้วก็คนไม่กล้ามาโรงพยาบาลเพราะกลัวติดโควิดเขาคงไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ฉะนั้นนี่คือความผิดพลาดทั้งนโยบายเกี่ยวกับกฎระเบียบโควิดแล้วก็ความผิดพลาดทั้งจะพยายามเดินเบนเข็มประเทศไปในทางของการรับนักท่องเที่ยวคุณภาพจำนวนน้อยลงจ่ายมากขึ้น ต่อไปจะเป็นยังไงทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ